Sin and Dad Channel อะไรวะ bloody ragdolls แล้วพ่อมาโชว์นี่ มีปืนอะไรบ้างโชว์ โอเค
เพราะว่าปืนใหม่
เริ่มจากก๊อก17ก็ได้
เดี๋ยวค่ายนี้ตามให้เอาให้มันตัวก็เจ็บนะ
ยิงไอ้300ก่อนดิ
ลืม
ก๊อก17นัดเดียวก็ตายแล้วไอ้300เนี่ยมันแรงนะปืนกล็อกมันเป็นปืนพก ตายสิเฮ้ย เอาตายหมดแล้ว
โอ้ตาย500,000ก็ตายอีกหัวก็ตาย
ใช่ 505,000 ต่อไปอันสองคือ ช็อตกันหักช็อตลูกซองแฝดนั่นเอง
พ่อพูดดีอย่าพูดดีอย่าพูดดีร้อยมันตอบแบบ อันนี้ร้อย
ลูกซองแฝดลองยิงไอ้300ที่หน้าอก นัดเดียวตายเลย500อ่ะ โอ้ยไม่ตาย
500ยิง
500ไม่ตายครับ
เขายิงหัวตาย
ลูกซองมันคือกระสุนกระจาย
อันต่อไปก็คือ กรอก
ออโต้กล็อก
โตก็ มันก็เหมือนกรอกธรรมดาที่แหละ
ยิงรัว
แต่ว่ามัน
กดทีเดียว กดทีเดียวออโต้เลยตอนนี้เป็นปืนสงครามไม่ชัดเลย ปืนสงครามชัดๆเลยเนี่ย
อันที่เขา
ใช่ ไม่ใช่กล็อกเนี่ย ถ้าของจริงมีอย่างนี้ก็ได้ครอบครองนะ
ยิงพ่อ ยิงเนี่ย
คือยิงลูกระเบิด M302 ที่จริงว่าเป็น F ก็เป็น M203 ไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่ง
ถ้าเป็น M203
อย่า
ที่จริงมันต้องระเบิดนะ ในรูปนี้ไกลได้350เมตร350เมตรก็ไม่ค่อยไกลอะไรหรอก
สปอร์หรอก
แต่วิ่งเหนื่อยนะ สนามฟุตบอลหนึ่งประมาณ400เมตร รอบสนามฟุตบอลนะ ทอมสัน เลข5ทอมสัน ปืนโบราณตับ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  ทอมสันเป็นปืนมาเฟีย
ว่า
ยิงศพมัน ยิงให้มันกระจาย
<laughs>
6คืออะไร FN45
ยิง
มันไม่ได้รัวมันเป็นปืนพก
ตายเลยพ่อทีเดียวตาย ก็ตาย
โอเค
ก็ตาย
ก็แรงอยู่นะ
อันนี้มันออโต้เบอร์7
เบอร์7ก็คือออโต้เบเรต้า
พ่อร้อยมันออโต้ก่อนให้มันเกิดแบบ500ก่อน
เบเรต้า แล้ว8ลูกเจี๊ยบปืนเล็กกระจิ๋วหลิว เบอร์8ปืนเล็กกระจิ๋วหลิว
มา เอา300ก่อนอ่ะ
เป็นไงบ้าง
จาก 500เหลือ300อ่ะ
ตายแล้ว ไม่มีตายแล้วไอ้500อ่ะเอาลุกขึ้นมาทำไม กระหน่ำยิงขนาดนี้ลุกขึ้นมาทำไม ไปพักผ่อนได้แล้ว
ก็พอที่สวรรค์เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเป็นรู โอ้โหโอ้โห เลือดเต็มแล้ว ยูซี่คือเพศของเรา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงอย่าพึ่งยิงให้มันช็อกมันช็อกมันช็อกพ่อมันช็อกมันช็อกมันช็อก
โอ้โหแสงไฟจาก
ตายตายแล้วตายแล้วพ่อ
การลั่นกระสุนนี่
ยิงมาด้วยตาย นี่ ตายแล้ว
ร้ายกาจมาก เลขศูนย์คือ
เดี๋ยวพวกนะเดี๋ยวไปยิงคนพวกนี้ก่อน
ตาย ตายไหม กูเลือดติดมือ500ตายไปแล้ว
ตายมาแต่
ไอ้500
วู วัวถึง
ตาย
5,000อ่ะ
โอเค
อันนี้ทาง M ที่11ก็คือ F
M14
4
M4 Rifle
ต้องเพิ่มเป็น300ก่อน
ลองดูดิปืนโบราณ
เมื่อกี้เราหัวแตกนี่ก็หมูหัว
ตายปืนมันแรงไง
ถ้ารถจะตาย
ตายไหมไม่ตายยิงซ้ำ
อุ้ย นี่ก็อุ้ยอันนี้สองรอบตายเลย
ตายไหม โอ้
พูดเลยเลเซอร์ไง
เลเซอร์อะเลเซอร์มีฤทธิ์ร้ายแรง
อ่ะ
ปืน Star Wars ปืน Star Wars เป็นไงบ้าง มันต้องจิ้วจิ้วจิ้วเลยนะเนี่ย ลาก่อน
น่าตาย
จัดไป
ไปสวรรค์ เฮ้ยไปสวรรค์
Desert Eagle ปืนทะเลทรายเจ้าเหยี่ยวทะเลทรายโอ้โหแรงมากครับ
ตาย
ยิงตัว
ตาย
โอ้ ยิงอะไรก็ตายหมดเลยโอ้โห โอ้ โห ปืนสงครามชัดๆบอลปืนยิงสี โอ้โห
พ่อพูดนะ
มันจะตายไหมเนี่ย ปืนอัดแก๊สปืนยิงสีปืนอัดปืนยิงสีเลือดไปไม่เลือดหรอกมั้งสีแดง มันคือปืนอัดแก๊สกระป๋องอะ ใช้ขับลูกเลยแก๊ส
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหรอ
ข้างบนคือเก็บลูกเพราะเคยเล่น ไม่ชินกัน
ให้มันหลีก
ปืนกลหนัก
ให้มัน
55 55 มิลลิเมตรเหรอกระสุน โอ้แสงสีขาวนี่เป็น flashbang เลยเนี่ย กด ยิงคนนี่คงตัวขาด ลูกกระสุนน่าจะ ใช่มันฟัน ต้องนอนยิงกางขาซ้ายออกแล้วนอนยิง ปืนกลหนัก โอ้จะยิงออกไปข้างนอก เอาตามยิงข้างนอกเอาตาย กระเด็นไปไหน ลูกยิงตายยากจังเลย เป็นไดฮาร์ดหรือไง ก็ได้ ตามมายิงข้างนอกแล้วครับ เอ้ยไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหแฝงตัวอยู่ในพุ่มหญ้า เป็นเสือชีต้าหรือไง ตายแล้วมั้ง กลับไปดูสิ ยังกระโดดกลับมาไหมไม่กระโดดแล้ว ยังลุกได้ แต่ว่าปืนกลหนักของเรานี่ไม่ได้เรื่อง ใส่กระสุนยางหรือเปล่า โอเคกลับไปเกิดใหม่แล้ว Heavy Sniper sniper หนัก ดูท่าแล้วน่าจะเป็น ซูมไม่ได้ โคตรแรงอ่ะ500ดิ500ดิโอ้โห พันดิโอ้โห5,000โอ้โหนัดเดียวจอด เป็นอะไรวะ
ไอตัวไหนไอตัวไหนอะ
PSG1
ไอตัวนี้มันเต้นไอตัวนี้มันเต้นมันเต้นแหละว่าไอตัวนี้มันเต้น
ตายหมดแล้วโอ้โหโคตรแรงอะ
พ่ออันต่อไปลูกโม่
โลเวอร์ รีโวเวอร์ Smith and Wesson อันนี้ก็แรงเหมือนกัน .357 มั้งเนี่ย โอ้โห อันนี้ของจริงนี่แรงถีบกลับนี่กระเด็นกระเด็นขึ้นหัว ได้ หมด G12 เดี๋ยวเนี่ย ไม่รู้จักไม่เคยเห็นไหนดูรูปสิ ไม่รู้จักไม่เคยเห็น น่าจะไม่แรงเท่าไหร่แรงอยู่ แรงแรงโอ้ย 5,000 ไม่ตาย น่าจะเป็นปืนเค ไกลมากครับไม่มีการซูมเลยโอ้โห อะไรยิงใครอ๋อ มันถลายลงเลยลงเขาไปเลยบ๊ายบาย โอ้ระยะยิงนี่เป็นแสนกิโล ไกลขนาดนั้น ไกลขนาดนั้นก็ยิงโดนครับ มองไม่เห็นโดนไม่มีกล้องซูมบ้า ยอด โอเคแล้วพบกันนะครับ